สวัสดีลูกๆ สวัสดีครูแมวยังคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในวันที่สดใสนะคะ เห็นไหมนักเรียนได้พักผ่อนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูแมวก็จะมาสอนสระเสียงใหม่อีกหนึ่งเสียง แต่ก่อนจะไปสอนสระ นักเรียนต้องมาทำไมคะ ออกกำลังกายกันก่อน เดี๋ยวครูแมวจะไปแปลงร่างออกกำลังกายพร้อมเด็กๆเลยนะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเลย พร้อมแล้วใช่ไหมไปเตรียมออกกำลังกายเลย ครูแมวแปลงร่างเป็นถ้วยมาม่า ใส่เยอะๆลูก อ้าวเด็กๆยกมือขึ้น ครูแมวไม่มีมือเอาถ้วยมาม่า เอ็กซ์ไซส์กันแล้ว โอเคยังคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ครูแมวจะสอนสระอะไรให้กับลูกๆนะคะ เรามาฟังเรื่องนี้ก่อนนักเรียนจะได้รู้ นะ ท้องฟ้าอันแสนงดงาม บนท้องฟ้าก็จะมี ก้อนเมฆแสนสวยล่องลอยไปลอยมา บนก้อนเมฆก็จะมีเจ้า มนุษย์ฝาแฝดอยู่คู่หนึ่งนะคะ หน้าตาเหมือนกันเลย คอยดูแลก้อนเมฆทำความสะอาดก้อนเมฆนี่เพราะเขาเป็นฝาแฝด หน้าตาเหมือนกันเลย ก้อนเมฆทั้งหลายก็ให้ความเอ็นดูเจ้าแฝดคู่นี้เจ้าก้อนเมฆทั้งหลายก็เลยตั้งว่า เอ๊ะ หน้าตาเจ้าเหมือนกัน เจ้าชื่ออะไรดีนะ ก้อนเมฆข้างบนก็บอกว่า เราว่าชื่อเจ้า ตัวงอ ก้อนเมฆอีกก้อนนึงก็บอกว่า ไม่ดีไม่ดี ถ้าชื่อเจ้าตัวงอ มันดูไม่ดีเลย ก้อนเมฆก็เลยมารวมกันคิด อ๋อเราให้เจ้าชื่อว่า เจ้าสระอะ เจ้าจะได้ทำประโยชน์ให้เด็กๆด้วยดีไหม เจ้าสระอะก็บอกดีครับดีครับ เจ้าสระอะก็มีชื่อว่าเจ้าอะ คอยทำความสะอาดก้อนเมฆเวลาก้อนเมฆเริ่มมอมแมมก็จะถู ลอยไปเช็ดไปเรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งเจ้าสระอะบอกว่าท่านก้อนเมฆเราอยากลงไปเที่ยวบนโลกเด็กๆจะได้มีเสียงสระ อ่านหนังสือดีไหมเจ้าก้อนเมฆบอกดีเราก็ล่องลอยได้เดี๋ยววันไหนที่ เราต้องการเจ้าแล้วเราจะเรียกเจ้าลงขึ้นมาหาเรานะเจ้าสระอะบอกดีเจ้าก้อนเมฆอ้าวเจ้าลงไปเลยเจ้าอะเจ้าอะก็ลอยวืบปุ่ม กลายมาเป็นสระอะในภาษาไทยนะคะสระอะ ในภาษาไทย เห็นไหมคะเป็นฝาแฝดตัวติดกัน นะคะเรียกว่าอะ สระอะมีเสียงสั้นนะคะจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นวันหนึ่งเจ้าสระอะ ฝาแฝดคู่นี้ไปไหนก็ไปด้วยกันจนกระทั่งมีวันหนึ่ง เจ้ากอไก่ ออกมาเดินเล่นมาเจอเจ้าสระอะ เจ้ากอไก่ก็พูดว่าเจ้าชื่ออะไรเจ้าสระอะบอกเราชื่อสระอะเรียกเราว่าเจ้าอะ เราไปด้วยได้ไหมเราไปเล่นกันเจ้าเพิ่งมาใช่ไหมเจ้าสระบอกใช่เราเพิ่งลงมาจากบนก้อนเมฆเราจะมาเป็นเสียงสระให้กับเด็กๆอย่างนั้นเจ้ากอไก่บอกเราอยู่บนโลกมนุษย์มาตั้งนานแล้วเราจะเป็นคนนำทางเจ้าเองเจ้าสระดีกอไก่ก็มาอยู่ข้างหน้าสระอะก็เลยกลายเป็นคำว่า กออะกะ พยัญชนะต้นนำหน้าเจ้าแฝดสระอะตามหลังนะคะ ในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดต่อมาเจ้ากอไก่บอกเรากลับบ้านก่อนนะ สระบอกโอเคเจ้าสระอะก็ล่องลอยดูต้นไม้โอ้โหมีนกบินเต็มไปหมด สักพักหนึ่งมีตอเต่าเดินมา ตอเต่าเดินมาเดินมาจนถึง สระอะตอเต่าก็พูดว่า เจ้าอะอยากไปเที่ยวแถวน้ำไหมเจ้าอะบอกว่าอยากสิอย่างนั้นเราจะเป็นคนนำทางต่อเต่าก็มาอยู่ข้างหน้าสระอะสระอะปิดท้ายเห็นไหมคะต่อเต่าก็พาเจ้าอะเที่ยวไปในน้ำโอ้โห ทำไมในน้ำสวยจังต่อเต่าบอกเราต้องกลับไปดูแลครอบครัวแล้วนะเจ้าเต่าแวบหายไปเจ้าสระอะก็บอกว่าช่างว้าเหวจังเลยสักพักหนึ่งเจ้าปอปากับเจ้ารอเรือมาด้วยกันปอปากับรอเรือบอกไปเดี๋ยวเราจะพาเจ้าพายเรือแล้วไปดูบ้านเราเจ้าปาก็มาเป็นปอรออะประก็พาเจ้าสระอะไปเที่ยวในน้ำลงไปในน้ำลึกเลยเพราะมีทั้งเรือมีทั้งปลาไปดูปะการังแสนสวยงามพอถึงเวลาเจ้าสองตัวก็กลับบ้านเจ้าสระอะก็บอกว่าจะทำยังไงดีนะเพราะว่าถ้าเรามีแต่พยัญชนะต้นมาอยู่ก็ไม่เกิดคำอื่นจนกระทั่งวันหนึ่ง รอเรือได้มาหาเจ้าสระอะเดี๋ยวเราจะพาเจ้าไปเที่ยว ก็กลายเป็นรออะระกอไก่มาอีกรอด้วยรอด้วยเราไปด้วยเจ้ารอเรือบอกเจ้ามาทีหลังเจ้าอยู่หลังสุดเลย เจ้ากอไก่อยู่หลังสุดก็เลยกลายเป็นออกเสียงว่ารออะกอรักแต่ ทุกคนลงความเห็นว่าโอ้โหถ้าเขียนอย่างเงี้ยมันดูไม่โอเคเลยมันไม่สวยเลยเจ้าสระอะก็นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านก้อนเมฆเคยให้รางวัลในการที่เราเป็นคนดีว่า เมื่อไหร่ที่เรามีเพื่อนลงมาโลกมนุษย์แล้วเรามีเพื่อนนำทาง เราจะต้องอยู่ข้างหลังแต่เมื่อไหร่ถ้ามีเพื่อนเข้ามาอีกคนนึง เป็นตัวสะกดให้เราเราสามารถแปลงร่างได้ใช่ไหมเจ้าแฝดสระอะเจ้าสระอะก็ใช่เดี๋ยวก่อนนะเราจะใช้เวทมนต์โอมลุกกุกุยมลุกกุกุยมลุกกุกุยเราจะ แปลงร่างแล้วคือเราจะเปลี่ยนรูปจากสระอะฝาแฝด แอนแอนแอนไปเป็นไม้หันอากาศอยู่ข้างบนเจ้า แล้วเจ้าก็มาอยู่ข้างหลัง ดังนั้น ก็เกิดคำว่ารออะกอรักโดยที่เจ้าสระอะเป็นยังไงคะแปลงร่างได้เห็นไหมคะถ้ามีตัวสะกดเข้ามาเจ้าสระอะก็จะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นก็ไปกันคำว่ารักก็ไป ต่อไป เจ้าไม้หันอากาศก็กลับ บ้านไปนอนเจ้าสระตื่นเช้ามาเจ้าแฝดก็มาอีกแล้วโอ้ยอากาศดีจังต่อไปเจ้าขอไข่มาหา เจ้าอะเรามาหาเจ้าก็เป็น เจ้าบอใบไม้มาด้วยเอ้าเรามาอยู่ข้างหลัง เจ้าสระอะบอกว่าอะไรเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาเราจะใช้ วิชาโอมรุกุกุยมรุกุกุยมรุเราก็แปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ บอใบไม้ก็เถอะมากลายเป็นคำว่าขออะบอขับนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทวนให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทำไมคะเจ้าสระอะ เจ้าสระอะตัวเนี้ยเป็นฝาแฝดกันชื่อว่าอะใช่ไหมคะอยู่บนสวรรค์คอยทำความสะอาดก้อนเมฆ ด้วยความดีก้อนเมฆก็เลยบอกว่าเจ้าลงไปเป็น สระในภาษาไทยให้เด็กๆนะ เจ้าชื่อว่าอะมีเสียงสั้นนะเจ้าสระอะก็ลงมาบนโลกมนุษย์ตุ้มพอลงมาก็ท่องเที่ยวไปทั่วจนวันหนึ่งมีกอไก่เดินทางมากอไก่ก็บอกว่าเจ้าเพิ่งมาก็เลยมานำหน้าสระอะปิดท้ายในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดเมื่อมีเพื่อนเยอะ มีทั้งพยัญชนะต้นมีทั้งตัวสะกดเข้ามาสระอะได้เคยได้รับพรเพราะว่าเป็นคนดีจากก้อนเมฆว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดเข้ามาเจ้าสามารถแปลงร่างเป็นอะไรคะเป็นไม้หันอากาศขึ้นไปอยู่ข้างบนนะแต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีตัวสะกดเจ้าก็ต้องอยู่เป็นฝาแฝดโอเคไหม นักเรียนได้ฟังเรื่องราวของเจ้าสระอะแล้วใช่ไหมคะสระอะมีเสียงอะไรลูกเสียงสั้นเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นแต่เมื่อสระอะ มี ตัวสะกดเข้ามาเจ้าสระอะมีความสามารถพิเศษในการทำไมคะ แปลงร่างหรือเปลี่ยนรูปเป็นอะไรลูกไม้หันอากาศขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นแต่คำไหนที่ไม่มีตัวสะกดเจ้าสระอะก็จะเป็นฝาแฝดอย่างนี้อยู่ด้านหลังแต่เมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดเข้ามาเจ้าสระอะใช้เวทมนต์โอมลุกุกุยแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศหรือเปลี่ยนรูปร่างนั่นเองนะคะเป็นไม้หันอากาศขึ้นไปอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ ต่อไปเราจะมาอ่านคำที่ใช้ สระอะกันนะคะ คำที่หนึ่ง กะทิกออากะทอยทิกะทิได้มาจากมะพร้าวที่เขาขูดแล้วก็มาคั้นน้ำได้เป็นน้ำกะทิกระทะกระทะคือภาชนะที่ใช้ทำกับข้าวกะปิไม่มีรอเรือนะคะกะปิเป็นแล้วเป็นเลยไม่ต้องมารอเป็นกะปิได้เลยกะลากะลาก็เกิดจากลูกมะพร้าวที่เขามะพร้าวออกหมดแล้วเป็นแข็งๆนะคะกะลาเป็นแล้วเป็นเลยไม่ต้องมารอนะคะไม่ต้องใส่รอเรือเข้าไป กระติก กระติกกระติกมีรอเรือเพราะว่า กระติกทำมาจากพลาสติกทำมาจากวัสดุหลายอย่างต้องรอในการทำเลยก็เลยต้องใส่รอเรือเป็นกระติกทะเลนักเรียนเคยไปแล้วเห็นไหมคะคำนี้ไม่มีตัวสะกดสระอะก็อยู่หลังพยัญชนะต้นทะเล มีน้ำเค็มๆแต่ตอนนี้ไปเที่ยวไม่ได้นะคะเพราะว่าโควิดระบาดคำต่อไปอ่านว่าอะไรลูกตะปู ตะปูมีเป็นยังไงคะแหลมๆเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ถ้าตำมือไปอาจจะเป็นบาดทะยักนะคะใช้สำหรับให้ผู้ใหญ่ไว้ตอกไม้นะคะมะระมะระเป็นพืชที่มีรสขมแต่มีประโยชน์นะคะ มะละกอใช้ลอลิงเห็นไหมคะมะละกอนักเรียนเคยทานไหมถ้ามะละกอดิบเขานำไปตำส้มตำแต่ถ้ามะละกอสุกจะออกสีเนื้อมันจะออกสีส้มๆแดงๆหวานมากถ้าใครทานได้นะคะจะช่วยในเรื่อง การขับถ่าย คำต่อไป อุ๊ยมีตัวสะกดเข้ามาแล้วสระอะไปไหนแล้วลูกสระอะทำไมคะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศแต่เวลาเราออกเสียงสะกดเราต้องออกว่ารออะกอ รักเราต้องให้เกียรติสระอะที่เขายอมแปลงร่างขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะ รออะกอรัก รักรอเรือหมายความว่าความรักที่ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมีให้เราเรารักแม่รักพ่อรักปู่ย่าตายายอันนี้คือรักรอเรือคำต่อไปรออะกอรักเห็นไหมคะพอมีตัวสะกดเข้ามาสระอะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศนะคะแต่เวลาเราออกเสียงสะกดต้องออกเสียงว่า รออะออกเสียงสระอะด้วยให้รู้ว่าอ๋อ เสียงของสระอะนั่นเองสระอะแปลงร่างรออะกอรักรอลิงหมายถึงการลักขโมย ดีไหมคะไม่ดีนะคะอย่าทำตำรวจจับพอ อะกอพักพักคำนี้ก็พักผ่อนได้เวลาพักเรียนแล้วพักพอพักนักเรียนก็ได้ทานขนมวิ่งเล่นดูทีวีนะคะ ผักพออะกอผักผักอันนี้เป็นพืชที่เรานำมาทานได้นะคะมีประโยชน์นะคะมีเกลือแร่มีแร่ธาตุต่างๆผอลออะกอผลักเมื่อไหร่ที่มีพยัญชนะต้นสองตัวอักษรนำหรือควบกล้ำเจ้าสระอาจจะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศแต่อยู่ข้างบนพยัญชนะตัวที่สองนะคะผลักคำนี้หมายถึงกิริยาอาการที่นักเรียนดันออกไป เปิดประตูแล้วผลักออกไปนะคะใช้มีลอลิงด้วย รับรออะบอรับรอเรือ รับรอเรือหมายถึงรับรู้ที่ครูสอนนักเรียนรับรู้นักเรียนเข้าใจรับรองแขกรับทราบ คำต่อไปรออะบอรับลอลิงถ้าเป็นลอลิงเมื่อไหร่หมายถึงความลับไม่สามารถบอกใครได้ลึกลับเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่าตื่นเต้นน่าค้นหานะคะ ฝออะนอฝันฝันหมายถึงเวลาเราหลับไปแล้วเราฝันหรือบางคนไม่หลับก็ได้นั่งฝันกลางวันจินตนาการว่าฉันเหาะเหินเดินอากาศได้นะคะคำต่อไปกออะบอกลับ กับคำนี้หมายถึง พ่อกับแม่ฉันกับเธอพี่กับน้องหรือกับข้าวที่เราใช้ทานกับข้าวใช้กออะบอกลับกอรออะบอกลับที่มีรอเรือเป็นคำควบกล้ำ หมายความว่า เครื่องดนตรีในวงดนตรีไทยชนิดหนึ่งเป็นไม้ขยับนะคะดังกรอบแกรบกรอบแกรบคือใช้ในการขับเสภาใช้รอเรือกลับนะคะอ่านคำต่อไปเลยลูกกอลออะบอกลับกลับที่มีลอลิงหมายถึงกลับบ้านเมื่อนักเรียนเลิกเรียนแล้วนักเรียนกลับบ้านกลับหลังหันนะคะกลับคนที่ทำผิดแล้วกลับใจใช้ลอลิงนะคะใช้ให้ถูกนะลูกนะคออะบอครับครับคำนี้หมายถึงเมื่อนักเรียนใส่กระโปรงหรือใส่กางเกงแล้วนักเรียนตัวอ้วนขึ้น โอ้ยแม่ครับจังเลยเสื้อครับกระโปรงครับกางเกงครับอย่างเงี้ยหรือ บางคนอยู่ในที่แออัดห้องเล็กๆแต่อยู่กันเป็น 5-6 คนนักเรียนจะรู้สึกอึดอัดคับแคบหรือในที่คับแคบต่อไปคอรออะบอครับครับคำนี้หมายความว่า เป็นคำพูดต่อท้ายของผู้ชายฟังแล้วเพราะเป็นคำสุภาพนะครับครับผมนะคะต่อไปกออะดอกัดกัดคำนี้เป็นกริยา นักเรียนเห็นไหมคะไปเล่นกับสุนัขบางทีสุนัขกัดมันเอาเขี้ยวกัดเราเป็นแผลต้องไปฉีดยายุงกัด นะคะหรือกิริยาที่เราทานขนมแล้วเราเอาฟันกัด สิ่งของนะคะที่เป็นของ ที่เราทานได้กัดเข้าปากแล้วเคี้ยวแล้วค่อยกลืนนะคะใช้กออะดอกัดคำต่อไปกอลออะดอกลัดที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำเห็นไหมคะกอลออะดอกลัดกลัดคำนี้หมายถึงเข็มกลัดที่ใช้ติดเสื้อผ้าหรือไม้กลัดสมัยก่อนเวลาเขาทำขนมอ่ะเขาจะใช้ เขาเรียกว่า ใบมะพร้าวแล้วมันจะมีเส้นกลางเขาก็จะมาเหลา ตากแห้งมันจะเป็นไม้ แล้วเขาก็ตัดเฉียงๆแหลมๆเอาไว้กลัดในกระทงนะคะก็เลยเรียกว่าไม้กลัดนะคะหรือเราทำให้พ่อแม่รู้สึกกุ้มใจพ่อแม่กลัดกลุ้มคือคิดวนเวียนอยู่ในสมองนะคะคำนี้นะคะ ผออะดอผัด ผัดคำนี้หมายถึงอะไรคะ ข้าวผัดเอาข้าวเอาผักเอาหมูไปรวมกันแล้วผัดนะคะหรือผัดวันประกันพรุ่ง แม่บอกทำการบ้านไว้ก่อนไว้ก่อนพรุ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งพอมาผอรออะดอผลัดที่มีลอลิงเป็นคำอักษรผอพึ่งเป็นอักษรนำนะคะลอลิงนะคะหรือพยัญชนะต้นสองตัวผอรออะดอผลัดคำนี้หมายความว่าผัดเปลี่ยนสมมุติว่านักเรียนเป็นเวรวันจันทร์ต้องทำความสะอาดวันจันทร์แต่นักเรียนต้องรีบกลับบ้านไปหาหมอนักเรียนก็ ผัดหรือเปลี่ยนเวรกับเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันมาทำเวรแทนเพื่อนเพื่อนทำแทนฉันก่อนเงี้ยนะคะหรือการผัดผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเองนะคะชออะนอฉันฉันก็คือตัวเราเวลานักเรียนพูดกับเพื่อนฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้แต่ถ้าใช้กับ พระ คือกิริยาที่พระกินข้าวจะบอกว่าพระฉันอาหารนะคะฉันถ้าใช้ในประโยคของพระคือหมายถึงกินแต่ถ้าเป็นคำพูดของเราหมายถึงตัวเราฉันนะคะ เรามาอ่านกันต่อนะคะคำต่อไปยออะกอยักษ์ยักษ์คำนี้หมายความว่า ยักคิ้ว ยักไหล่ นะคะเป็นกิริยา ยักคิ้วยักไหล่นะคะยักเอวนะคะอันนี้เป็น กิริยาในการที่เราทำมาดูยออะกอสอฤาษีกาลันอ่านว่ายักษ์ยออะกอยักษ์แล้วมีสอฤาษีกาลัน ยักษ์คำนี้คือ ยักษ์ที่มีเขี้ยวยาวๆตัวใหญ่ที่คนโบราณบอกยักษ์หรือนักเรียนเคยไปวัดนักเรียนจะเห็นรูปปั้นยักษ์ยืนอยู่หน้าประตูใช่ไหมคะทำไมยักษ์ที่ ใช้กับยักษ์ที่มีเขี้ยวถึงมีสอฤาษีกาลันเพราะว่าสมัยโบราณยักษ์ออกอาละวาดใช่ไหมคะตั้งแต่เป็นพันๆปี ฤาษีเป็นผู้มีวิชาปราบยักษ์ได้คำว่ายักษ์ที่หมายถึงยักษ์ที่มีเขี้ยวใหญ่ จึงต้องเอาสอฤาษีแล้วใส่กาลันกำกับไว้ยักษ์จะได้ไม่ต้องออกอาละวาดอีกถ้ายักษ์ที่ไม่มีอะไรกาลันเลยคือยักษ์คิ้วยักษ์เอวยักษ์ไหล่แต่ถ้ามีสอฤาษีกาลันหมายถึงยักษ์ที่มีเขี้ยวยักษ์ที่ยืนอยู่หน้าประตูวัดนะเขาต้องให้มีฤาษีคอยดูแลยักษ์ไงยักษ์จะได้ไม่ต้องออกมาอาละวาด วอะนอวันวันก็คือสัปดาห์หนึ่งมี7วันวันหยุดวันจันทร์วันอาทิตย์วันเสาร์ที่นักเรียนเรียนนะคะรออะนอรันไม่โทรันรันคำนี้หมายความว่าดื้อรั้นคำว่าดื้อรั้นเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ คนที่ดื้อรั้นคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายพูดอะไรก็ไม่เชื่อไม่สนใจไม่ฟังนะคะไม่ดีนะคะ ต่อไปปรอะบปรับปรับคำนี้ใช้กับค่าปรับสมมุติว่าพ่อแม่ขับรถไป แล้ว เกือบไฟแดงแล้วเราก็เลย รีบขับให้เร็วขึ้นจะได้พ้นไฟแดงอย่างเงี้ยเสียค่าปรับหรือนักเรียนทำตัวไม่ดีไม่น่ารักนักเรียนรู้ตัวแล้วก็ปรับปรุงตัวเองใหม่ให้เป็นเด็กดีเป็นคนดีนะคะ พออะดอพัดพัดคำนี้หมายถึง หยิบสิ่งของมาที่มีความแข็งนิดนึงแล้วพัดให้มีลมเย็นนะคะพัดแล้วสมัยนี้เขาก็ทำพัดใช้พัดนะคะต่อไปพอรออะดอพลัดพัดที่มีลอลิงหมายความว่าพัดพรากเหมือนนักเรียนไปเดินห้างแล้วนักเรียนไม่ยอมให้คุณพ่อแม่จูงวิ่งไปทางนู้นวิ่งไปนี้บางทีพ่อแม่ตามไม่ทันคุณตามยายตามไม่ทันนักเรียนพลัดหลงพลัดพรากเลยตอนนี้ไม่ได้เจอกันนะคะ ขออะนอขันคำว่าขันคำนี้เป็นได้หลายความหมาย ขันเป็นภาชนะที่ใส่น้ำก็ได้เวลานักเรียนเล่นสงกรานต์จะมีขันใช่ไหมตักน้ำสาดอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาชนะแต่ถ้าใช้กับไก่ ไก่ขันเป็นเสียงของไก่ตื่นเช้าไก่จะขันในตีห้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้ไก่ขันนะคะใช้กับไก่ นะคะแล้วใช้กับอีกอย่างหนึ่งคือกิริยาของคน คนโบราณเขาไม่บอกว่าหัวเราะหรือขำเขาจะบอกอุ๊ย หน้าขันจังก็คือตลกหัวเราะแล้วเขามือปิดปากนะคะใช้ได้หลายอย่างนะคะดูที่รูปประโยค ฟันก็คือ อะไรคะ ที่นักเรียนใช้เคี้ยวอาหารเราต้องดูแลเขาแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งเช้าต้องแปรง ก่อนนอนนักเรียนต้องแปรงฟันนะคะฟันเราจะได้ไม่ผุนะคะมนุษย์เกิดมามีฟันอยู่2ชุดชุดแรกคือฟันน้ำนมนะคะใครฟันน้ำนมหลุดช้าไม่ผุนักเรียนจะได้เปรียบเพราะกว่าฟันน้ำนมจะหลุดฟันแท้ขึ้นนักเรียนจะมีฟันแท้จนนักเรียนแก่เลยนะคะแต่ใครที่ฟันน้ำนมชอบกินนมแล้วก็นอนหลับไปเลยไม่แปรงฟันกินขนมหวานฟันก็จะผุฟันน้ำนมนักเรียนก็ต้องไปถอนแล้วก็ขึ้นเป็นฟันแท้พอฟันแท้ขึ้นปุ๊บนักเรียนไม่ดูแลฟันนักเรียนหลุดตอนนี้ไม่มีแล้วเป็นฟันปลอมแล้วใครที่ใส่ฟันปลอมนะคะไปดำน้ำก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวฟันปลอมหลุดใส่คอใส่สน็อกเกิลก็ไม่ได้นะคะ ไปทำกีฬาอะไรก็ลำบากนะคะจะผู้ชายจะไปเรียนรอดอไปเรียนทหารก็ลำบากเวลาไปฝึกเกิดสำลักมาฟันปลอมหลุดนะคะฉะนั้นนักเรียนต้องดูแลฟันตัวเองให้ดีอย่าต้องใส่ฟันชุดที่3ซึ่งเป็นฟันปลอมนะจ๊ะนั่ง นั่งคือกิริยาจากที่เรายืนเราเมื่อยเรานั่งลงหั่น หั่นคือการนำสิ่งของมาหั่นหมูผักใช้มีดที่มีคมหั่น คำต่อไปตออะงอตังไม่โทตั้งนะคะถ้ามีวรรณยุกต์จะอยู่ ข้างบนไม้หันอากาศอีกทีนึงนะคะตั้งคำนี้หมายถึงถ้าใช้กับสิ่งของเราเอาสิ่งของไปตั้งไว้บนโต๊ะไปวางนะคะแต่ถ้าใช้ กับความรู้สึกหรือสิ่งที่เราจะทำคือตั้งใจเรียนเป็นความมุ่งมั่นนะคะ สั่งสออะงอสั่งไม้เอกสั่งเห็นไหมคะไม้เอกอยู่บนไม้หันอากาศ สั่งคำนี้ใช้ได้หลายอย่างนะคะ คุณพ่อคุณแม่อบรมสั่งสอนคือพูดในสิ่งที่ดีให้นักเรียนได้คิดได้ทำคุณครูสั่งสอนไม่ได้เพราะว่าคุณครูเกลียด ถ้านักเรียนทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วครูอบรมสั่งสอนคือสั่งสอนในสิ่งที่ดีให้นักเรียนปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะคะ หรือใช้อย่างหนึ่งคำสั่ง ออกคำสั่งเช่น ถ้าเราใช้คำสั่งที่ไม่ดีเช่นเฮ้ยไปหยิบให้หน่อยซิอันเนี้ยไม่น่ารักนะคะแต่ถ้านักเรียนจะรบกวนเพื่อนเป็นการสั่งให้เพื่อนทำ ถ้าใช้คำว่าสั่งให้เพื่อนทำมันดูไม่ดีเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเราต้องวานเธอเราหยิบไม่ถึงช่วยหยิบดินสอที่ตกให้เราได้ไหมพอเพื่อนหยิบให้เราก็ต้องขอบคุณนะคะการใช้คำสั่งต้องรู้ด้วยว่าใช้ยังไงพูดยังไงคนถึงอยากจะทำให้เราแล้วเราก็ต้องรู้จักคำว่าขอบคุณ ปั้น ปออะนอปันไม่โทปั้นปั้นคือนักเรียนเคยเล่นดินน้ำมันใช่ไหมเอาดินน้ำมันมาปั้นเป็นรูปร่างต่างๆนะคะคือหรือคนสมัยโบราณไม่มี ดินน้ำมันเขาใช้ดินเหนียวมาปั้นเห็นไหมเป็นแจกันเป็นกระถางต้นไม้ คอรออะงอคลังไม้เอกคลั่ง คลั่งคำนี้เห็นไหมคะถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวไม้หันอากาศอยู่ที่ตัวที่2คลั่งคำนี้หมายถึงคลั่งไคล้นักเรียนคลั่งไคล้วงแบ็คพิงนักเรียนคลั่งไคล้เกาหลีโอปป้าอย่างเงี้ยความคลั่งไคล้นะคะ หรือคนที่สติไม่ดีบ้าคลั่งอย่าไปเข้าใกล้เขาเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรลงไปนะคะ วันนี้เราได้อ่านคำได้รู้ความหมายคำเยอะแยะเลยต่อไปก็คุณครูจะทวนให้ว่า สระอะมีเสียง สั้นเห็นไหมคะสระอะเป็นฝาแฝดมีหน้าตาเหมือนกันคำที่ไม่มีตัวสะกด สระอะจะอยู่ข้างหลังแล้วอยู่คู่กันนะคะพอมีตัวสะกดเข้ามาเจ้าสระอะมีพรวิเศษทำไมคะเปลี่ยนรูปร่างตัวเองหรือแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศขึ้นไปอยู่ข้างบนแต่เวลานักเรียนอ่านออกเสียงคำ ที่มีตัวสะกดนักเรียนก็ต้องออกเสียงอะด้วยเพราะว่าเราห้ามลืมอะอะเขาเสียสละแปลงร่างนะคะขึ้นมาอยู่นักเรียนก็ต้องอ่านรออะก็รักจออะบอจับออกเสียงเขาด้วยนะคะเป็นการให้เกียรติกันจะได้ไม่ลืมค่ะว่าสระอะ มาเป็นอะไรคะสระเสียงใหม่ให้เราในภาษาไทยเราเลยมีคำเยอะแยะเลยที่ได้ใช้นะคะจำไว้ตอบคุณครูแมวดังๆสระอะมีเสียง สั้นเก่งมากถ้าไม่มีตัวสะกดสระอะเขียนไว้ที่ ข้างหลังพยัญชนะต้นเก่งมากแต่ถ้ามีตัวสะกดเข้ามาเจ้าฝาแฝดสระอะจะแปลงร่างเป็น ไม้หันอากาศขึ้นไปอยู่ข้าง บนพยัญชนะต้นยากไหมคะ ไม่ยากแต่เวลาเราสะกดคำเราต้องออกเสียงอะไรด้วย อ่ะเยี่ยมมากเลยสุดยอดเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนการแจกลูกคำสระอะวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเขียนหนังสือวาดรูปสวยๆระบายสีด้วยนะจ๊ะรักลูกๆทุกคนนะจ๊ะ